สวัสดีครับพวกผมนะครับ EAKGAMESREVIEW วันนี้จะมาเกรียนกัน ใน GTA EFLC นะครับ หรือว่า Grand Theft Auto Episode from Liberty City นะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเคเรามา เกรียนกันยิง Xbox ครับใช้ Xbox ไปเนี่ย Xbox เหรอโอ้โห ยิงทีตำรวจมาเลยครับ ตำรวจมาเลยครับ ตำรวจมาเหรอครับก่อน เดี๋ยวตำรวจโอ้กระตุกอย่ากระตุกครับ อย่ากระตุกนะครับเป็นเบอร์26เองครับ28เองครับตายครับไอ้อ้วน โอ้โหมึงขี่โอ้ยว้าวว้าว เอาว้าวว้าว แม่ง กูกากมากครับ เราปล้น chopper ไป ผมไม่ลงเทรนเนอร์เลย พีเอผมครับ ตำรวจมาครับเฉียวเฉียว โอ้ยอะไรวะเนี่ย โดดนะ แล้วก็นี่ครับ จะนำ อะไรโอ้ยตำรวจรถตำรวจไม่แปลกอุ้ม อุ้มเฮ้ยรถกูนี่ว่า เฮ้ยยัดแค่ตำรวจแม่งปล้นรถกูมา ปล้นรถประชาชนเหรอ ปล้นรถประชาชนเหรอครับ เดี๋ยวแป๊บนะกูขอเสกก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอามานี่ นี่ครับ เราเสกอาคูม่ามาขี่เล่น มาช่วยอ่ะมาช่วยชาติเหรอ มึงมาทำไมมากู้โลกเหรอครับ โอ้ยเหี้ย ตายจบ โอ้ ตกครับขออภัยโอ้ย ไอ้เหี้ย เต็มเลยครับ เดี๋ยวก่อนมึง เอาไปแดก เอาไปแดกเอาไปแดก อะไร อะไรใครยิงกูโอ้ไม่เต็มเลย แดกรถระเบิดซะ วิ่งเอ้ยวิ่งดิ แม่งลูอิสแม่งไม่ยอมวิ่ง เออนี่ คันใหม่ครับ โอ้อยู่นี่เลยเหรอ เออ นี่เจ๋ง ระเบิด สิ่งคนนี้ว่ะ จอบ เฮ้ยโอ้โหทิ่มต้นไม้ เฮ้ยนั่นมันโหหน่วยสวัสดิ์ สวยละ โอ้ไม่ตายโอ้โหโดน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  โอ้โหโห เฮ้ยขึ้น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 ถึงปะวะไม่ถึงอีกแม่งเวรแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้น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 ไอ้เชี่ยเอ้ยลูอี ท่านี้ทำอะไรเป็นมั้ยเนี่ย แม่งเอ้ย สัตว์ไอ้นี่มาขวางทางกู ตายเหอะ อะไรวะ ไอ้นี่มึงมันไส้ ไอ้เหี้ยฮออยู่ไหนครับฮออยู่นี่เดี๋ยวถอยหลังก่อน เฮ้ยไม่โดนครับทำไมไม่โดนวะ โว้โว้ เชี่ยแล้ว กูได้ของหนักนะครับ กูได้ของหนักนะครับ โอ้โหเชี่ย เอาไปแดกเลยเนี่ยเอาเชี่ยวว่าว ไปแล้วครับเจอกัน ไปแล้ว โอ้ยเอ้ย โอ้แหกโค้งปาบ อยู่รอดได้หรือไม่นะ เออดิบดิบดิบเยอะโอ้โห แม่งคือร่วง นี่เป็นเรื่องไส้ กระตกนะครับขออภัยด้วย ดี CPU กาก โอ้โอ้ ว่าแบบนั้นดูแบบ เดี๋ยว โอ้กราฟิกผมปรับแค่นี้ครับยังกระตุกครับ CPU ไม่ค่อยแรง แม่งไฟเฟ่แล้วไง อย่าลงมาอุ้ม ห้องเป็นโกโก้โกโก้คัน ขึ้นรถครับ แม้ถ้ามันขี่รถไปแล้วยิง ไอ้อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ บาซูก้าได้ใช่บาซูก้าอุ้ยใช่บาซูก้าป่ะไม่รู้เนี่ยเฮ้ยเจ้าโอ้ย โหนี่มึงโหดเหรอ ตายครับคนขับเรียบร้อย เอาขวางเออ อย่าเหยียบนะฮะอย่าเหยียบ ขอร้องครับอย่าเหยียบกูอย่าเหยียบกูเอ้ยไม่ เฮ้ยเหี้ย โอ้โหโดนยัดเยียดกูจอดแน่ เรียบร้อยครับกูรอด เจอกันไม่ใช่ตัวการ โอ้ไม่ใช่ระเบิดปะเนี่ยโอเคไปก่อน โอ้ยหลบกระสุน The Matrix Matrix ครับ แบบดิจิตอลโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ถือปืนอ๋อไม่ใช่ หลอนครับ คือ เอาเหี้ย ตกใจ โอ้ใหญ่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 โอ้โหนี่ Matrix ดูมั่ง นีโอนะครับนีโออุ้ยโดน เหี้ยอะไรเนี่ย กูจะขี่ฮอ ปุ่มไม่มีโอ้ปุ่มไม่เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ย หมอกกระลงทำไมเยอะนี่กระตุกนะครับ โอ้ย โอ้กูตายดีกว่า ทนแม่ง เชื่อ สัตว์หัวปีไปแดกไหม ตามกูมาจริง สัตว์โอ้ยตายครับ ใครยิงกู สัตว์ฮอเหรอฮอเหรอครับสัตว์ นี่ ว้าวอีกนะฮะนี่ก่อนนี่ ว้าวแม่งระเบิด ตายละ <coughs> โอ้ย เป็นหวัดนะครับช่วงนี้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไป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  โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่กระตุกครับอย่ากระตุก ไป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  กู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  โอ้กระตุกกระตุก ไปทำฟ้าไปอย่างงี้วะเนี่ย แม่หมอกลง เฮ้ยจ้านะมันเครื่องบินอีกลำนึง เอาไปไหนครับเดี๋ยวเราดูแมปก่อน เราจะไป ไหนวะ นี่ครับไปร้านปืนดีกว่า เออว่าแต่เรามีตังค์เนี่ย มีเปล่าไม่รู้นะครับเราไปก่อน ไป หนี มา โอ้โหมันเต็มนะครับเต็มนะครับตำรวจ มันตั้งด่านล้อมเรา ถึงแล้วโดนครับ โจะโดด โอ้ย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  เอ้ยจ๋อเอ้ย อู้ แหม่แล้วถึงโดย สวัสดิภาพหรือเปล่า วันเนี้ย ตำรวจมึงมาดักกูเลยเหรอ เออเจ๋งเลย ตัดปืนแวะขอไปก่อน ไป ไปตำรวจครับ ไปนะครับไปครับ โอ้ย อู้มายืนรถอะไรตรงนี้ตายฮะ โอ้ยนี่มันแต่งตัวมันก็โอ้มึง โคตรเลยครับมึงรอดไปได้ยังไงครับล่วงไปตาย โอเคเราไปดูว่ามันมีเอ้ย จ้ะเฮ้ยนี่มันในภาค IV นี่นะ คุ้นเลยครับด่านนี้ เอ้ยแมปนี้เอ้ยพื้นที่นี้ดิ ก็เอ้ยจอดรถโอ้ โอ้โดน
Yo, that's fucked up.
ยังจะมาอีกนะครับ หมันไส้หมันไส้ เทรนเนอร์ก็ไม่มี บูกันสดๆใช้สูตรเอาแม่งหมดแล้วแม็ก เอาแม่งรถใครวะเนี่ย สัส โอ้ยเชี่ย ไม่ โหตัดสู้มาตั้งนานจะมาตายด้วยเรื่องง่ายๆอย่างนี้ ที่เรื่องนะครับ เราต้องเนียบแล้วก็เสกอาคูมา รอไว้เตรียมหนีครับ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้มอง บวกครับบวก ต่อหน้าต่อตา ทำการแต่งรถครับ ไหนวะตำรวจ โอเคเรียบร้อยสุดที่หมดตาย ตาย โอ้โหประตูหลุดเลยนะครับ ขับรถเอ้ย อะไรวะ อุ้ย กระทบกระเทือนครับ เนี่ย พันปิด เนี่ย เจอ ที่อะไรอ่ะ โอ้ย ยิงไม่โดนเลยโอ้โหแม่งเอ้ย ถูกแม่งต้องใช้ปืนนี้นะครับโอ้โดนโอ้โหโดนโอ้โหฟ้า โอ้โห ต่อแวกโอ้โห chopper ไปครับ ใช้ chopper ก่อนไม่รู้ไปเรียก ไอ้ผมไม่ใช้สูตรเลยครับตายแล้วก็จบคลิปเลยนะครับ โย วิ่งครับวิ่ง มีอะไรได้แค่นี้ ตำรวจมันก็นะครับ ตามเราไม่ทันไม่โอ้โหเชียว โอ้อะไร ไปกดระเบิดกันไหมเนี่ย เอออย่า ไม่โดนด้วย เฮ้ยพุ่ง เอออย่า เออ โอเคครับเราตายเรียบร้อยแล้วขอตัดจบคลิปนะครับ โอเค แล้วก็ รอดู part หน้านะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ โอเค bye จากกันด้วยนี่ครับ เคเนเรนเจอร์ครับ เย้ คุณคิดว่าตาย